สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนมาซอยมะกออยู่หน้าบ้านพี่น้อง ลมเย็นพัดดีขนาดเลยนะคะ ทุกคนนะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนค่ะนะ ซอยมะกอตำพี่น้องนะคะ โอ้ย ลมดีแฮงพี่น้องนะ ลมดีแฮง ซอยหน้าบ้านนี่แหละพี่น้องนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ทุกคน อยู่ข้างบนฮ้อนนะคะ บักหุ่งซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง อยากอันนี้อยู่ อยากเหี่ยวจักหน่อยนะคะ ทุกคนนะ เอามาตั้งใส่นี่ซะพี่น้องนะ ตั้งใส่ตักซะพี่น้องเอ้ยนะคะ ค่อยง่ายจักหน่อยนะ เอาบัดนี้ จัดเลยนะคะ โอ้ย ลมพัดสุดยอดเลยนะคะทุกคนนะ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะทุกคนค่ะ ตำมะกอกินกับทอดปลาแห้งนะคะทุกคน แซ่บๆ จักบาท ข้าวฮ้อนๆ สาวเดือนนึ่งข้าวเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะนะ ตำมะกอกินกับทอดปลาแห้งแซ่บๆ จวดๆ นะคะ ขูดเบิดนี่ล่ะพี่น้องนะคะ เพื่อลูกเพื่อเต้าพร้อม เอาทิ้งนะคะทุกคนค่ะนะ ทิ้งซะ เสียงฝรั่งคุยกันพี่น้อง ฝรั่งคุยกันอยู่แถวนี้แหละ บ้านหลังถัดไปนี่แหละพี่น้อง เจ้าๆ พี่น้องเอ้ย ยอมรับบักหุ่งอ่อนดีนะคะ ทุกคนนะ บักหุ่งอ่อนดีนะคะ ทุกคนค่ะ กรอบดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าสาวเดือนซื้อมาหลายมื้อโพด แช่ไว้ในตู้เย็น ก็เลยอยากเหี่ยวจักหน่อยนะทุกคนนะ ก็ยังกินได้ ก็ยังโอเคอยู่พี่น้องนะคะ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ยำมะกอก ซอยมะกอกของเฮานะคะ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ตำใหญ่เติบละพี่น้องมากมายนะคะ ทุกคนค่ะนะ คลิปนี้สาวเดือนก็พามาชมบรรยากาศหน้าบ้านจักหน่อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งสาวเดือนก็มักอยู่ดอกพี่น้อง ลมพัด ลมพัดดีนะคะ ทุกคนนะ ลมพัดดี เย็น เย็น ความเย็นธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะนะ สดชื่นดีนะคะ ทุกคนค่ะนะ วันนี้สาวเดือนก็สิพาพี่พาน้องไปตำมะกอกก่อนนะคะ ทุกคนนะ คลิปนี้ก็ได้เนาะ ทุกคนค่ะ สาวเดือน โอ้ย พูดถึงลมก็พัดมาอีกแล้วพี่น้อง เย็นเย็นพี่น้องนะ เย็นดีมากเลยนะคะ เอา วันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะนะ นะคะ โอ้ย ลมเย็นดี สวัสดีค่ะ